สวัสดีค่ะหวานนะคะที่ปรึกษาการขายของศูนย์ AION พัฒนาการสาขาศรีนครินทร์นะคะ เดี๋ยววันนี้หวานจะมาแนะนำ รถ AION V ตัวใหม่นะคะ ล่าสุดเลย ซึ่งมี ฟังก์ชันของตู้เย็นในรถนะคะ มาดูกันเลย เดี๋ยวหวานเปิดให้ดูนะคะ ตู้เย็นของเรา มีความจุที่ 6.6 ลิตรนะคะ มีฟังก์ชันการแช่ฟรีซ อุ่นได้นะคะ แช่แข็งได้แช่แข็งได้ตั้งแต่ 50 ถึง-15 องศาเลยค่ะ สามารถใช้งานในรถได้ แช่อุ่นกับข้าวหรืออุ่นอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ กินไฟไม่เกิน 0.5 กิโลวัตต์นะคะ ถือว่าประหยัดมากไม่กินไฟเลย แล้วก็ลูกค้าใช้งานได้ตลอด ถึง 8 ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าหลังจาก 8 ชั่วโมงนะคะ เราจะมีตัวฆ่าเชื้อโรคให้ด้วย มีคลิปดีๆมาฝากนะคะ โอกาสหน้าเจอกันค่ะ